สวัสดีครับพบกับช่อง wichyalone ช่องที่จะมา reaction รายการชิงช้าสวรรค์ 2023 วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันรอบร้องเล่นเต้นคู่ที่ 2 ระหว่างโรงเรียนศึกษานารีและโรงเรียนอุบลรัตน์ เราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าโรงเรียนไหนจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายก็ไปชมการแสดงของน้องๆกันเลยไปเลย และโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้แก่ โรงเรียนอุบลรัตน์พัทลุง ผลการตัดสินน่ะ การเล่นการเต้นน่ะมันก็โอเคแหละ มันชัดมันตัดสินได้ง่ายมากมันรู้เลยว่าโรงเรียนไหนที่ชนะการเต้นการเล่นแต่การร้องอ่ะมันอยู่ที่กรรมการเลยว่ากรรมการชอบเสียงแบบไหน ชอบหวานไหมแบบศึกษานารีไหมหรือชอบเสียงหนักแน่นมีพลังเหมือนอุบลรัตน์ไหมซึ่งครูสลาเลือกแล้วเห็นไหม โรงเรียนนี้หนักแน่นกว่าเสียงหนักกว่าก็เลยเลือกอุบลรัตน์ ทั้งที่ถ้าเอาความเป็นจริงอ่ะอารมณ์เพลงอ่ะศึกษานารีมาดีกว่ากอดหมอนนอนหนาวคือคำว่านอนหนาวอ่ะมันทำให้เราขนลุกซู่แล้วมันหนาวจริงๆมันทัชมาก มันจับต้องได้มากแค่คำร้องคำนั้นอ่ะ มันก็คือมีส่วนอาจจะทำให้น้องชนะได้เลยแต่ มาเลือกความหนักเลือกพลังเสียงไงซึ่งเยนิวพลังเสียงดีอยู่แล้วร้องหนักแน่นชัดถ้อยชัดคำอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าการร้องก็คือบนรัชนะไป เสียดายอ่ะ คือไม่อยากให้มาเจอกันนะที่จริงอ่ะน่าจะไปเจอกับ โรงเรียนคู่หน้าเนี้ยก่อนหน้าเนี้ย เราก็ไม่ใช่กรรมการหรอกแต่ถ้าเราเป็นกรรมการถ้าเรา มองภาพรวมเรื่องการร้องเราอาจจะให้ศึกษานารีเข้ารอบ คือทุกอย่างการเล่นการเต้นการร้องคือมันไปด้วยกันหมดไงภาพรวมอ่ะมันโอเค มันเห็นภาพชัดมันดี มันดูเพลินอ่ะดูแล้วอุ๊ยจบแล้วหรออะไรเงี้ย แต่อุบลรัตน์ก็ดีมันก็ดีคนละแบบอ่ะมันอยู่ที่กรรมการชอบแต่ก็ถามเราว่าเราชอบก็ ชอบศึกษานารีนะ แต่อุบลรัตน์เชียร์ไหมอุบลรัตน์ก็เชียร์เพราะรอบแรกก็ทำได้ดีมารอบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ชอบรอบที่แล้วมากกว่า แค่นั้นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์การตัดสินปีนี้จะยังไงจะโฟกัสที่นักร้องใช่ไหมใครพลังเสียงดีกว่าคือต้องชนะใช่ไหม แต่ค่าพลังเสียงดีแต่มันขาดอารมณ์เพลงไปอ่ะ มันก็น่าคิด สองคู่แรกก็คือเพลงช้าตลอด หวังว่าอยากได้เห็นเพลงเร็วนะว่าโรงเรียนไหนจะเอาเพลงเร็วมาในรอบร้องเล่นเต้นจะเชียร์โรงเรียนนั้นจ้ะ <sighs> ก็ไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมการ reaction ในปีนี้ปี 2023 อ่ะมันไม่ค่อย joy ไม่ค่อยม่วนอ่ะก็ดูหน้างานแล้วกัน คือแต่ละโรงเรียนมันยังไม่ค่อยสุด มันยังไม่ค่อย ทำให้เราว้าวทำให้เราขนลุกได้เท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นหรือให้น่าลุ้นว่าอุ๊ย โรงเรียนนี้จะเข้ารอบอุ๊ยเสียดายโรงเรียนนี้จังหรืออย่างเงี้ยเพราะการตัดสินมันแบบไม่ค่อย อันนั้นเท่าไหร่ แต่ถ้าการตัดสินก็คือให้ปีที่แล้วนะปีที่แล้วมันชัดเลยเราจะเห็นเลยว่าโรงเรียนไหนมันดีกว่ามันชัดกว่าโรงเรียนนั้นก็จะเข้ารอบ แต่ปีนี้เดาใจกรรมการยากมาก ก็ไม่รู้เขาคงมีเกณฑ์ของเขาแหละ เราก็เป็นได้แค่ผู้ชม ผมว่าโรงเรียนต่อไปจะม่วนจะจอยมากกว่านี้นะเรา ก็พยายามจะจอยให้มากกว่านี้ นี่แอบไปดูตัวอย่างสัปดาห์หน้ามาแล้ว <laughs> รับรอง EP หน้าจอยแน่ม่วนแน่ ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยครับสวัสดีครับ